1ชานเมือง 0ต่างจังหวัด 3นี่แบบรถติดๆกดลงมาเลย ตามนี้เอาวันนี้เรามาคุยเรื่องการปรับตั้งไฟหน้านะครับสำหรับคนที่เปลี่ยนหลอด LED ในรถเนต้านะก็บางคนก็จะสับสนว่าเอ๊ะเราจะตั้งยังไงไฟอ่ะก็คือรถเนต้าเนี่ยเขาจะมีเหมือนรถทั่วไปแหละก็คือมันจะมีรู2รูใช่ไหมไม่ต้องถอดฝาแล้วถ้าเราจะตั้งนะแต่ตอนเปลี่ยนหลอดเราต้องถอดฝาตัวฝาพลาสติกใต้ฝากระโปรงเดี๋ยวผมจะพาไปดูมันจะมีรู1รูรูในเนี่ยจะเป็นการปรับขึ้นลง แล้วก็รูด้านนอกไฟนี่นะนี่คือโคมไฟจินตนาการรูด้านนอกเนี่ยจะเป็นการปรับซ้ายขวาเพราะฉะนั้นเราต้องเอาเราต้องทำไงก็ได้ให้ไฟมันกบกัน แล้วข้างนี้ก็เหมือนกันข้างในเนี่ยรูด้านในก็คือปรับสูงต่ำ รูด้านไกลด้านริมนู้นก็จะเป็นปรับซ้ายขวาของไฟข้างนี้ วิธีการตั้งเนี่ย ในแนวทางของผมนะแล้วก็ผมเคยตั้งหลายๆคันที่ผมใช้อยู่ในเนต้าเนี่ยเขาจะมีไฟ3ระดับ3 2 1 0 0เนี่ยคือสูงสุดอันนี้ผมปรับระดับ1เห็นไหมครับว่ามันสาดไปประมาณนู้น นะปิดนี้ดีกว่านี่0 3ไปประมาณนู้นสำหรับผมนะผมแบบเฮ้ยมันมืดๆอะแต่ไม่มีรถสวนแล้วก็ระดับนี้ยังไม่แทงรถคันหน้าเข้าใจไหมก็คือเรายังไม่สาดไฟไปถึงรถคันหน้าด้านบนเขาจะไม่เห็นเพราะว่าคัตออฟตรงเส้นนี้ เนี่ย ก็คือไม่แทงตาใครอะง่ายๆอันนี้คือระดับที่ผมตั้งคือระดับ1แต่ก็สูงขึ้นแล้วนะ แต่ถ้าขับในเมืองทีเราไปจี้ๆติดตูดตอนเบรกมาแล้วเจอรถสีขาวๆหรือว่าสีบรอนๆอะมันจะสว่างแทงตาสวนเราไงผมก็จะปรับระดับ2วิ่งในเมืองเห็นไหม ไปแป๊บนึงโทษที เขาก็จะลงมาในระดับนี้นี่คือระดับใช้งานจริงของผมในเมืองก็คือก็จะไม่ได้เชิดไป ข้างบนมากแต่ถ้าเกิดผมขับนอกเมืองนี่ปริมณฑลอะไรเงี้ยผมก็จะขับเบอร์1เบอร์1ก็กำลังผมตั้งให้มันสูงขึ้นแต่ถ้าเกิดเราไปต่างจังหวัดเลยอ่ะผมตั้งขึ้นมาอีกเป็นเบอร์0เห็นไหมยกขึ้นมาเลยซึ่งอันเนี้ยซ้ายอ่ะจะมีโอกาสแทงหน้าคนได้ถ้าคนเดินสวนมาแต่มันจะทำให้เรามองเห็นได้ไกลไงเพราะว่าเวลาต่างจังหวัดมันมืดใช่ไหมเราวิ่งเร็วอะไรเงี้ยเราอาจจะเจอพวกเศษยางรถ10 ล้อหรือว่าอะไรที่มันร่วงอยู่กลางถนนมันอันตรายไงแต่ระดับเนี้ยก็ยังไม่ได้สูงถึงขนาดแทงหน้าใครนะในเส้นคัตออฟเขาอ่ะ ก็ไม่ได้สูง หมายถึงรถไกลๆสวนมาจะไม่เจอไฟเราหรอก แต่ถ้าจริงๆผมตั้งไว้ระดับ1กำลังพอดี สำหรับชานเมือง ระดับ2ก็ สำหรับในเมือง1ชานเมือง0ต่างจังหวัด3นี่แบบรถติดๆกดลงมาเลย ตามนี้ จะตั้งยังไงใช่ไหมที่ผมบอกว่าข้างในข้างนอก รูเนี้ย คือรูปรับสูงต่ำอันนี้ไฟขวานะ รูปรับสูงต่ำแล้วก็รูปรับ รูปรับซ้ายขวาจะเป็นอันนี้ใช้หกเหลี่ยมเห็นไหม พลาสติกอันนี้รูปรับซ้ายขวา อันนี้รูปรับสูงต่ำ อยู่ลึกๆเลย เหมือนกันไฟข้างซ้ายก็ อันเนี้ย ปรับสูงต่ำ อันเนี้ยปรับซ้ายขวา เราลองไปตั้งกันเองไม่ยาก ก็คือระดับ1คือระยะปกติระดับ2คือระดับใช้งานชานเมือง